สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pete DN นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นกันนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะเอาตรงนี้กับ ตรงนั้นนะครับ ประมาณ 18 บล็อกนะ แล้วก็ต่อ 2 บล็อกแบบนี้ แล้วก็ต่อขึ้นมาประมาณ7 บล็อกนะครับ ต่อขึ้นมา แบบนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้นะครับ ต่อไม้ตรงนี้ขึ้นไป อาจจะตอกไปก่อนนะ เอากะเอานะครับ ต่อให้มันสูงๆไปก่อน ต่อประมาณ18 บล็อกนะครับ ต่อประมาณ 18 บล็อกแบบนี้ แล้วก็ห่างมา 1 บล็อก ไม่ใช่ 2 บล็อกนะครับ ห่างมา 2 บล็อก แล้วก็ต่อขึ้นมา ประมาณ 18 บล็อกนะครับ แบบนี้ ลงมา ทีนี้ ไม่ใช่ต่อตรงนี้นะครับ ขยับมานิดนึงนะ ต่อประมาณห่างกันประมาณ 2 บล็อกนะครับ แล้วก็ต่อขึ้นมาประมาณ 11 บล็อกแบบนี้ ทีนี้เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ต้องห่างกันประมาณ 1 บล็อกนะ ให้ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้แบบนี้ มาทีนี้ มาตรงนี้ ต่อมา เดี๋ยวนะ ต่อมาแบบนี้ แล้วก็ใส่ตรงนี้ วางให้มันได้ 3 บล็อกแบบนี้นะครับ เดี๋ยววัดตรงนี้ก่อน วัดมาประมาณ 18 บล็อกนะครับ ความยาว 18 บล็อกนะ ตรงนี้แล้วก็ปิดไปเลย ปิดเดี๋ยว ปิดตรงนี้นะครับแบบนี้ วางแล้วก็วางตรงนี้ มาที่นี้ ความยาว วางแบบนี้นะครับ วางไปก่อน แล้วก็วางให้เป็นกำแพงแบบนี้ แล้วก็วาง ตัวข้างบนเลยนะครับ แบบนี้ ทีนี้แล้วก็วางตัวนี้นิดนึง ทีนี้ทำบันไดนะครับ ตรงนี้จะเป็นบันไดนะ ให้เป็น บันไดประมาณ 3 ขั้นนะ 3 ขั้นแบบนี้ ทำตามได้เลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ ข้างหลังก็ทำแบบนี้นะครับ ทำให้มันกลับหัวนะ ทีนี้มาต่อกำแพง ฝั่งนี้นะครับ วางตรงนี้เลย ทุบตัวนี้ออกก่อนนะ แล้วก็ต่อตรงนี้ ทีนี้ก็ คือไงแล้วเนี่ย โอ้ต่อข้างบนนะต่อข้างบน ตรงเนี้ย ต่อขึ้นมาให้เท่ากับข้างล่างนะครับ แบบนี้ แล้วก็ วางบล็อกนี้เข้าไปนะครับ แบบนี้ ซับซ้อนนิดนึงนะ กำแพงตรงนี้ ยังไม่ถึง18บล็อกนะ วางตรงนี้ แล้วก็วาง ตรงนี้นะครับ ทีนี้มาปูพื้นกันนะ กระตุก กระตุกนิดนึงนะ วางไป แล้วก็ได้พื้นสีแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวนะมาทำกำแพงฝั่งนี้ให้เสร็จนะ วางบล็อกไป แล้วก็มาวางตรงนี้ วางบล็อก แล้วก็มาวางตรงนี้นะ ทีนี้มาทำกำแพงข้างหลัง วางบล็อกไปก่อน ต่อบล็อกขึ้นมา2บล็อก แล้วก็วางเข้าไปนะครับ วางบล็อกไป วาง แบบนี้ วางบล็อกนะครับ ต่อขึ้นมา วางตรงนี้ ทีนี้เรามากะครึ่งนะตรงนี้ให้เป็น กะให้มันถึงครึ่งนะครับ ตรงนี้ดีกว่า วางบล็อกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นกำแพงครึ่งๆแบบนี้ แล้วก็ต่อตรงนี้ แบบนี้นะครับ มาปูพื้นอีกรอบ วาง เอาไม่ใช่ วางตรงนี้ไม่ใช่ แบบนี้นะครับ ทีนี้มาปูเพดานนะ อุ๊ยหัว วางเข้าไปนะครับ วางตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็เดี๋ยวนะ ตรงนี้ต้องทุบออกไปก่อนนะครับ ทุบให้หมดนะ ทุบตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มา ใส่บล็อกเอาเพราะมันเข้าไปข้างในนิดนึงนะ แบบนี้ เราทุบออกไปก่อน ปูแล้วก็ วางแบบนี้ ตรงนี้ก็ต่อขึ้นไปนิดนึงนะ ทีนี้มาปูเพดานข้างบน วางตรงนี้เลย แล้วก็วาง อุ๊ยไม่ใช่ ตรงนี้ เหลืออีกที่ วางเข้าไปนะครับ เหลือตรงไหนบ้าง ที่ตรงกระจกนะครับตรงกระจก เดี๋ยววางกระจกก่อนแบบนี้ เป็นสีม่วงนะครับกระจกเป็นสีม่วงนะ แล้วก็มาวางกระจกข้างล่างนะครับ แบบนี้ ทุบออกไปนิดนึงนะครับ ทีนี้ยังเหลือตรงนี้นะ ตรงนี้ให้ทำให้มันเป็น เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไร ทำตามคลิปแล้วกันนะ ให้มันห่างประมาณ1บล็อกนะครับแบบนี้ แบบนี้ทำตามได้เลย ทำขึ้นไปนะครับ ทำขึ้นไป ต่อขึ้นไปนะครับต่อขึ้นไป จะถึงหรือยัง ยังเหลืออีก2อันนะครับ แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ อันยังเหลือตรงนี้ ทีนี้เหลืออะไรบ้าง เหลือตรงนี้นะครับตรงนี้ ปูขึ้นมาก่อน ตรงนี้จะเป็นกระจกนะ ตรงนี้ทุบออกไปก่อน ใส่แบบนี้ กระจกแบบนี้นะครับ ใส่กระจกเข้าไป เสร็จแล้วนะครับสำหรับการสร้างบ้านหลังนี้นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการตกแต่งนะครับ นี่นะครับ ผมก็ตกแต่งบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะ เดินเข้าไปเลยนะครับ เดินบันไดเข้าไป มาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับ เป็นที่นั่งเล่นเป็นที่ กินข้าวก็ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นอีกที่มาตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะเป็นห้องครัวนะครับ เป็นที่ทำอาหาร มีตู้มีที่ใส่ของมีตู้เย็น มีหม้อ มีกระทะนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับโซนห้องครัวนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างบนนะครับ ตรงนี้นะครับทางขึ้นจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นกระจกสามารถมองออกไปได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลย ขึ้นมาตรงนี้ เดี๋ยวมองมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นกระจกนะ สามารถมองออกไปข้างนอกได้นะครับ กระจกแบบสูงมากเลยนะ ทีนี้มาตรงนี้ ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนนะครับ ก็มา ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะ ห้องนอนจะตกแต่งแบบสไตล์โมเดิร์นนะครับ จะเป็นห้องนอนแบบสีดำขาวดำนะ มีโต๊ะทำงานนะครับ ตรงนี้จะเป็น โซฟานั่งเล่นนะครับ สามารถมองออกไปวิวข้างนอกได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ โต๊ะเครื่องแป้ง ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะ อันนี้เป็นที่อาบน้ำนะครับ อันนี้ตรงนี้เป็นอ่างอาบน้ำ ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้านะครับ ตรงนี้เป็นส้วมนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ห้องอาบน้ำนะ ครับ บ้านนี้ก็หมดแค่นี้นะครับ สำหรับบ้านนี้ก็ หมดแค่นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกก่อน ประมาณนี้นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ สวยงามไหม อันนี้ก็คือบ้านโมเดิร์นนะครับ วิธีขั้นตอนในการสร้างบ้านโมเดิร์นก็ จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ